สวัสดีค่ะพี่เปิ้ลแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชื่อเฉลิมรักษ์
สวัสดีค่ะ
สุรัสวดีนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ก็คือตะกี้ตามที่บอกไปชื่อจริงบอกไปแล้วเนาะ ชื่อเล่นชื่อเพื่อนค่ะ วันนี้นะคะก็คือมีข่าวสารดีๆนะคะ จะมาเรียนแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบนะคะ ก็คือเรื่องของการก่อตั้งไลออนนะคะ หรือสโมสรไลออนนะคะ เป็นสโมสรใหม่นะคะ ก็คือ
ภาค 310D ด้วย
ภาค 310D นะคะ ก็คือไลออนเขตภาคกลางใช่ไหมคะ ค่ะ ก็คือตรงนี้ค่ะ เพื่อนนะคะ หรือว่าที่รู้จักกันในนามคุณเพื่อนอสังหานะคะ ก็เมื่อมีแล้วสำเร็จแล้วก็อยากแบ่งปันนะคะ มาพร้อมกับภายใต้แนวความคิดนะคะ ที่จะแบ่งปันสิ่งที่มีนะคะ ให้กับผู้อื่นบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เลยมาร่วมกับหรือว่ามาร่วมก่อตั้งนะคะ เป็นสมาคมลูกสมาคมน้องนะคะ ของชาวไลออน นั่นก็คือสมาคมชื่อไทยปันสุขนะคะ ก็คือตรงใช่
ท่านเป็นนายกก่อตั้งนะคะท่านจะเป็นนายกก่อ
นายกก่อตั้ง
ก็คือก่อตั้งเองเลย <laughs> ก่อตั้งเองเลยนะคะ
ตั้งถือว่ามีเกียรติมาก ไม่ค่ะผู้ว่า
ค่ะ ได้รับการเลือกนะคะจากผู้ว่าแล้วนะคะก็คือตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงจัดตั้งนะคะ
ระดับโลก ค่ะ
ซึ่งเพื่อนอยากจะมาบอกกล่าวเรื่องของการก่อตั้งไทยปันสุขของเพื่อนเนี่ยค่ะว่าทำไมเพื่อนถึงอยากทำแล้วก็มีโปรเจกต์ดีๆ หรือว่าสิ่งดีๆมานำเสนอยังไงบ้างนะคะ ต้องเริ่มต้นเลยว่าเพื่อนและก็พี่ๆที่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ มีจิตใจเป็นผู้ให้อยู่แล้วนะคะ พี่ๆจะมาจากหลายๆสมาคม หรือแม้กระทั่งที่อยู่ในไลออนเองนะคะ อย่างตัวพี่จอยเนี่ยก็เป็นอดีตนายกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไลออนอะไรนะคะพี่
สวัสดี
พี่เขาอยู่สวัสดีพระนั่งเกล้ากรุงเทพค่ะ
พระนั่งเกล้า
ว้าว
พี่อยู่ค่ะไลออนรัศดินพิรมรัศกุลนะคะ
ได้เลย
สังกัดสโมสรไลออนพระนั่งเกล้ากรุงเทพภาค 310D นะคะค่ะ
ค่ะ อย่างพี่แป้นก็เป็น
ของพี่แป้นเป็นตอนนี้เป็นนายกมา2 ปีขึ้นเป็นประธานเขตนะคะ นายประธานเขตของสโมสรสวัสดีกรุงเทพภาค 310D เหมือนกันที่คุณเพื่อนจะไปอยู่ก็คือภาค 310D เป็นน้องใหม่นายกจัดตั้ง
ขอยินดีต้อนรับนะคะ
ได้เลยค่ะอยากให้พี่เพื่อนฝากกิจกรรมของไลออนที่จะเกิดขึ้นในวัยนิดหนึ่งฮะ
ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปถึงตัวของโปรเจกต์นะคะดีๆที่เพื่อนมองเห็นในไลออนแล้วก็เข้าไปร่วมนะคะ
อืม
ก็อยากจะบอกถึงความตั้งใจของเพื่อนก่อนนะคะ ก็คือความตั้งใจของเพื่อนเลยอ่ะ เพื่อนอยู่ในสมาคมที่มีการแบ่งปัน แล้วเพื่อนก็ได้พบกับแนวคิดบวกเยอะแยะมากมายเลย ทำให้เพื่อนเนี่ยอยากเป็นผู้แบ่งปัน แต่มีจุดหนึ่งที่เพื่อนคิดว่ามันยังเป็นสิ่งที่ควรจะทำแล้วก็เราควรที่จะริเริ่ม ก็คือเรื่องของการที่ให้คนที่ไม่เคยแบ่งปันน่ะลุกขึ้นมาแบ่งปัน เพื่อเรียกมันว่า sharing happiness คือการให้แบบที่ไม่ต้องรอเรารวย เราจะเห็นว่าเวลาเราไปชวนเพื่อนๆน่ะมาให้มาทำบุญ
ใช่ค่ะ
เป็นเพื่อนๆรุ่นเดียวกัน เพื่อนเนี่ยเป็นเด็กโรงเรียนวัดนะคะ เป็นคนที่เคยได้รับโอกาสจากคนอื่นเหมือนกันนะคะ เวลาที่เราไปบอกว่าเพื่อนๆเราว่าให้มาบริจาคหรือมาแบ่งปันเนี่ย เราจะได้ยินคำว่า ถ้าฉันรวยแบบเธออ่ะฉันก็ให้ได้สิ หรือถ้าฉันจะให้ฉันต้องสำเร็จก่อนอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนอยากเป็นใช่
ไม่ต้องรอ
อยากให้เป็นการแบ่งปันแบบไม่ต้องรอค่ะ มีน้อยเราก็แบ่งปันน้อย ถึงใช้คำว่า sharing happiness คือแบ่งเท่าไหนสุขเราก็แบ่งเท่านั้น มีน้อยเราก็ให้น้อยค่ะ
ใครมีความสามารถ
ค่ะ
ให้เรื่อยๆแต่ให้บ่อยๆ
ด้านใดนะคะ
ใช่นะคะ
อย่างในไลออนนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นกิจกรรม 5 ด้านหลักนะคะ
อืม
นั่นนะคะ จะมีหิวโหย แบ่งปันเรื่องความหิวโหยนะคะ เบาหวานมะเร็ง แล้วก็แวดล้อมนะคะ สายตา อันนี้หลักๆเลยนะคะ แล้วก็มี อีกหลายๆด้านที่เสริมขึ้นมาค่ะ
ตอนนี้สร้างอาชีพที่น้องจอยทำ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นไลออนสร้างอาชีพของท่านผู้ว่าการภาคปีนี้นะคะ
ประสบความสำเร็จ
ได้เลย
ค่ะ
ค่ะอย่างตัวโปรเจกต์ที่กำลังจะทำหรือว่าก็เริ่มมีการบอกไปบ้างแล้วแหละ
อยากให้พี่เพื่อน
เพื่อนมองว่ามันน่าสนใจมาก เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้สำหรับคนที่กลุ่มเปราะบางหรือว่ากลุ่มขาดแคลนเท่านั้น แต่มันเป็นการสร้างอาชีพและก็สร้างโอกาสให้กับคนที่บางครั้งอ่ะโอกาสมันมีแต่เขาไม่ทราบและเขาไม่รู้เขาเข้าไม่ถึงมัน เป็นการแบ่งปันโอกาสตรงนั้นค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการส่งนักเรียนไทยนะคะ เยาวชนไทยอะค่ะที่เรียนจบการศึกษาระดับมัธยมปลายนะคะ ไปเรียนที่ประเทศไต้หวัน โดยตอนนี้เนี่ยทางไลออนเนี่ยค่ะก็จะให้ทุนสนับสนุนหรือว่าเรียกว่าทุน starter นะคะ ที่หัวหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้มากประมาณ 9,400 เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเด็กนะบางคนถ้าจะไปหรือสำหรับครอบครัวบางครอบครัวนะคะ
ค่ะ
แค่การเริ่มต้นที่จะต้องแบ่งออกมาเงินเกือบหมื่นมันก็เป็นเรื่องยากแล้วอะค่ะ ตรงนี้ไลออนก็จะเป็นคนจ่ายค่า starter ให้ โดยเด็กอะค่ะก็จะมีทั้งหมดเนี่ย3หมวดด้วยกันในการที่จะไปเรียนที่นู่นนะคะ ตอนนี้ทางไต้หวันน่ะเปิดจอยกับเราอะค่ะที่3วิชาชีพ ก็คือเชฟนะคะ ก็คืออาหารโรงแรมนะคะ ก็คือการบริหารและการให้บริการโรงแรม และอีกอันนึงเนี่ยน้องๆสาวๆอาจจะชอบเนาะก็คือลูกเรือ
อืม
นะคะก็คือน่าสนใจทั้ง3ตัว
ค่ะ
และก็สำหรับเพื่อนคิดถึง
ได้ภาษาด้วย
ใช่ มันน่าสนใจทั้ง3ตัว อย่างน้อยๆเลยสิ่งที่น้องๆได้กลับมาแน่ๆเลยอะค่ะ คือภาษาจีน เพราะว่าที่นู่นน่ะใช้ภาษาจีนกลางในการสื่อสารนะคะและก็ภาษาอังกฤษเนาะ
ค่ะ
อย่างที่รู้ว่าบ้านเราอะถ้าเกิดไปเรียนจบเมืองนอกมา ก็ได้ชื่อว่าเป็นนักเรียนนอกแล้ว แล้วก็กลับมาเนี่ยในระหว่างที่ เรียนที่นู่นนะคะ ทางสถาบันที่นู่นที่เราดีลไว้อะค่ะ จะหางานป้อนน้องๆด้วยระยะเวลา4ปี กลับมาเนี่ยเขาหักค่าเรียนค่าหอพักค่าอะไรแล้วอ่ะจะเหลืออยู่ประมาณ 600,000 ตรงรายละเอียดตรงนี้ค่ะ เพื่อนอาจจะให้ได้ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็เลยมีการ Open House หรือการเปิด Open นะคะ ในวันที่ 14 ธันวานะคะ
ไปฟังที่โรงแรม
ค่ะ
River City นะคะเขาจะเชิญอาจารย์มาเลยจาก
ค่ะ ค่ะ
ขอเรียน
สร้างความ มั่นใจให้
สร้างความมั่นใจ
เชิญ
แต่ต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่รุ่นแรกที่ไลออนสนับสนุนหรือให้การส่งนะคะ
ผู้ปกครอง
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาจากภายใต้ของท่านผู้ว่านะคะของสุรวีนะคะ
สุรวี นิ่มวัชรสุนทร
310D นะคะ ค่ะ ที่ท่านเนี่ยมีแนวคิดว่า เราจะไม่จับปลาให้เขากิน แต่เราจะสอนเขาหาปลานะคะ
ใช
อันนี้เพื่อนสนับสนุนมากๆเลย
่
แล้วก็เชิญชวนนะคะ ให้ท่านที่ หรือน้องๆที่มีความสนใจ ผู้ปกครองที่มีเด็กที่อยู่ในปกครองเนี่ยค่ะ จบม.6 แล้วนะคะ ก็อยากให้มาพบกัน แล้วก็ลองมาฟังการแนะแนววิธีการนี้ดู เพื่อนถือว่ามันเป็นโอกาสที่ดี มันไม่ใช่แค่แบบว่าทำให้เด็กคนนึงมีอะไรทำ แต่มันเป็นการเปลี่ยนหรือเป็นการพลิกชีวิตเลยค่ะ เป็นโอกาสอยากให้ลองมาฟังดูค่ะ
ค่ะได้ต่อยอด
ค่ะ
ได้ปีนี้นะคะท่านผู้ว่าการภาคอ่ะท่านมีนโยบายได้ไลออนสอนอาชีพค่ะเราก็ได้เริ่มโครงการ สอนเอาเด็กมาสอนทำผมเอาตามที่ไลออนแต่ละท่านถนัดใช่ไหมคะสอนทำอาหารสอนทำผมสอน เรียนออนไลน์นะคะก็ถือว่าประสบ
ทำ TikTok
อืม
ผลสำเร็จมากๆเลยค่ะปีนี้นะคะขอยินดีกับผู้ว่าการภาคด้วยแล้วก็ ยินดีต้อนรับท่านนายกก่อตั้งที่ถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามเลยนะคะ
จิตใจสูงมาก
ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณเพื่อนด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ